ใครที่มีปัญหาการเงินควรฟังนะจ๊ะ ขอบคุณเงินทองมากมายทุกสกุลเงินที่ไหลมาเทมาหาฉันทุกครั้งที่ฉันทำงานแห่งความรัก เงินทองทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินต่างไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณความรักที่ฉันมีต่อเงินทอง และขอบคุณเงินทองที่มีความรักต่อฉันมากมาย ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา เงินทองทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเงินล้วนแล้วแต่เป็นทาสรับใช้ของฉันเสมอ ฉันเป็นนายเหนือเงิน พร้อมสร้างคุณค่าความดีมากมายให้กับโลกใบนี้ ด้วยเงินทองที่มากมายมหาศาล เงินทองมากมายมหาศาลทำงานให้กับฉัน ทำสัมมาอาชีพที่สุจริต ขอบคุณเงินทองมากมายมหาศาลที่เจริญเติบโตวันเจริญเติบโตคืน ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ทุกวินาที ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจในการลงมือทำ ฉันมีความสุขและอิ่มเอมใจ